긍정의 언어로 목표를 선언하는 시간을 가져보 도록 하겠 습니다.
เป็นนะคะโปรแกรม
오 늘 오롯 비전 홀 현장에 참석하신 분 중에 서
คำพูดอยู่เหนือทุกสิ่งนั่นเองค่ะซึ่งเป็นคำขวัญของเราในปีนี้นะคะ
무려 네 분을 네, 무대 로 모셔보도 록 하겠습 니다. 나와주세요.
ค่ะขอเชิญขึ้นเวทีเลยค่ะ
네, 안녕하세요. 반갑습니다. 오늘 용기 내서 네 분이 나 와주셨는데요.
ค่ะสวัสดีค่ะ
진심으로 감사드립니다. 김종희 다이아, 이 기환 다이아, 그리고 이의진 세일 즈 이선경 회원 님이십니다.
ค่ะวันนี้นะคะก็มีสี่ท่านนะคะที่เอ่อ
감사합니 다.
อาสาขึ้นมาบนเวทีกับเราในวันนี้นะคะ
반 갑습 니다. 제가 먼저 간단한 자기소개를 좀 한번 부탁드리고 싶은데요. 어디 사시는 누구신지.
네, 서울에 서
ค่ะก็ อยากให้แต่ละคนนะคะช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
비즈니 스를 하고 있는 다이아몬드 마스터 김종희입니다.
สวัสดีค่ะฉันนะคะ Diamond Master คิมจงฮีค่ะ
네, 안녕하십니까. 강 원도 강릉에서 왔습니다.
สวัสดีค่ะ
다 이아몬드 마 스터 이기환 인사드립니다.
มาจากครั้งหนึ่งที่คังวอนโดนะคะเอ่อชื่อว่าอีคีฮวันค่ะ Diamond Master ค่ะ
네, 다음으로.
네, 안녕하 세 요.
ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
서울에서 온 애터미의 미
มาจากโซลนะคะ
비너스 이희진입니 다.
คนสวยจากอะโทมี่นะคะก็คือคุณอีอึยจินนะคะเป็น
세일즈 마스 터입니다. 감사합니 다.
Sales Master ค่ะ
네, 말씀해 주세요.
ค่ะค่ะ
네,인 사드리겠습 니다.
ได้เลยค่ะพูดได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
저는 강원도 강릉에 살고 있고요.
ค่ะฉันเนี่ยอาศัยอยู่ที่คังหนึ่งนะคะที่คังวอนโดค่ะ
어,애터 미를 시작 한 지 한 달이 아직 안 된 것 같습니 다. 새내기 이선경입니다.
ค่ะฉันนะคะนักธุรกิจหน้าใหม่นะคะอีซอนยองค่ะยังไม่มีตำแหน่งค่ะ
네, 반갑 습니 다. 이제 제가 공통 된 질문 을 하나씩 드려볼까 하는데요. 저희가 이제 애터미 석세 스 아카 데미에서 균 형 잡힌 삶이라는 강의가 있지 않습니까?
ค่ะเดี๋ยวจะถามคำถามเดียวกันเลยนะคะ ค่ะเรามีนะคะงานบรรยายที่ชื่อว่าเอ่อ Balance Life นะคะ
이 강의를 듣고 느낀 점이 있다면 어떤 게 또 와닿으셨 는지 궁 금합니다.
มี point ไหนที่เรารู้สึกว่าเหมือนประทับใจมากๆเลย
균 형 잡힌 삶 듣고 정말 놀랐는데요. 저는
ค่ะหลังจากที่ฟังงานบรรอ่าการบรรยายเกี่ยวกับชีวิตที่สมดุลนะคะฉันรู้สึกตกใจมากเลยนะคะ
이십 대부 터 삼십 오 년 이 상을 공직 생활을 하면 서 수많은 강의와 교육을 받았지만 균형 잡힌 삶이라는 교육은 들어본 적이 없어요.
เนี่ยจริงๆแล้วนะคะที่ผ่านมาหลายสามสิบปีเนี่ยฉันก็ฟังการบรรยายมาเยอะนะคะแต่ไม่เคยฟังเนื้อหา
그렇지 만 회 장님 강의를 들으 면서 잘 살 고 사랑하 며 배우고
ที่เหมือนกับที่ท่านประธานพูดในชีวิตที่สมดุลเลยค่ะ
공헌 하는 삶 이라는 게 너무나 내 가 슴에 뜨 겁게 와 닿았기 때문에 저는 이 사업을 시작한 거나 다름이 없습니다. 왜냐면은 균형 잡힌 삶을 하나씩 하나씩 놓다 보면은 목표가 딱 땅에 떨어져요. 그러면 우리가 어느 한 것도 목표 를 가 름할 수가 없는데
ค่ะซึ่งนะคะ พอหลังจากฟังแล้วรู้สึกอยากจะตัดสินใจทำธุรกิจมากเลยนะคะเพราะบางทีเนี่ยเวลาเราใช้ชีวิตไปเอ่อไปเรื่อยๆนะคะเราอาจจะลืมเป้าหมายหรือความฝันของเราไว้นะคะ
균형 잡힌 삶이라 는 것을 가 지 고 우 리가 함 께 살다 보 면은 정말 로 무한 단계 로다가 꿈과 목표 를 가 질 수 있는 그런 거기 때문에 우리도 다 같이 꿈과 목표를 가지고 끝까지 이 사업에 전진하는 우리의 삶이 됐으면 좋겠 습니다.
ค่ะพอฟังแล้วนะคะรู้สึกเหมือนเป้าหมายกับความฝันของเรา
이상입니 다.
네,감 사합 니 다.
เนี่ยดูชัดเจนขึ้นนะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยสร้าง
우 리 김 종희 다이아몬드 마스터 님께서는 어떤 이 강의를 듣 고 어떤 느낌을 또 받으 셨나 요?
เอ่อเป้าหมายและความฝันแล้วก็สู้ไปด้วยกันกับธุรกิจนี้นะคะ
네.
อ่าแล้วแล้วถ้าอ่าแล้วคุณล่ะคะ
몰라서 되게 긴장되네요. 네.
อ่ารู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะคะไม่ได้ยิน
<laughs> 어, 저는 어, 균형 잡힌 삶 강의를 처음 들었을 때
เลย ค่ะ ตอนที่ผมฟังครั้ง
집안 사업으로 이제 제조업을 하고 있었는데요.
แรกนะคะ
어, 그때 정말 일에만 매달려가지고 일밖에 몰랐고요. 그다음에 누군가에 뭔가 베푼다는 생각을 해본 적은 한 번도 없었던 것 같습니다.
ตอนนั้นนะคะไม่เคยคิดที่จะเอ่อแบ่งปันหรือว่าช่วยเหลือคนรอบ
제가 그때 나이 서른세 살에
ข้างเลยค่ะ
이런 말씀드리긴 좀 그렇지만 자산이 한 백억 정도 됐었거든요. 근데도 불구하고 어, 정말로 제 자신이 너무 초라하고 한없이 부끄럽게 느껴졌었습니다.
แต่พอฟังการบรรยายของท่านประธานแล้วรู้สึกว่า
근데 안타깝게도 이제 국제 정세 경제 위기 속에서
อายตัวเองมากเลยว่าเฮ้ยทำไมเราใช้ชีวิตไม่เคยแบ่ง
저희 집안 사업이 살아남지 못하고 도산을 했습니다.
ปัน ให้กับคนรอบข้างเลย ค่ะ
정말 고생을 많이 했는데요. 이 애터미를 만나면서 어, 정말로 회장님이 말씀하신 균형 잡힌 삶을 반드시 살아야겠다 이런 생각을 굳게 다짐을 하고
ค่ะก็ ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ใช้ชีวิต อย่างลำบากนะคะแต่พอหลังจากที่ได้ฟังนะคะการบรรยายของท่านประธานเนี่ยก็รู้สึกว่าเออต่อจากนี้เนี่ยเราอยากจะมีชีวิตที่สมดุลให้ได้ค่ะ
정말 선한 영향력으로 함께하는 일들과 성공할 수 있는 이 애터미 사업에서 반드시 성공하도록 하겠습니다. 감사합니다.
네, 감사합니다.
ขอบคุณค่ะ
다음으로 우리 이기환 팀장님께서도 강의를 듣고 어떤 느낌을 받으셨는지 한번 말씀 한번 부탁드립니다.
ต่อไป ค่ะ คุณ Diamond Master อี คีวันค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากฟังการบรรยายชีวิตที่สมดุลนะคะ
아, 저는 이십 대에 원대한 꿈을 갖고 이탈리아 로마로 의상 공부를 하러 다녀왔습니다. 유학을 다녀오고 삼십 년간 디자이너 생활을 하면서 정말
ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยฉันเนี่ยไปเรียนต่อที่อิตาลีนะคะที่โรมันนะคะแล้วก็
열심히 살아왔는데요. 급여도 월 천만 원 이상씩 받고 있었고요.
เรียนเกี่ยวกับดีไซน์นะคะก็ตั้งใจทำงานมาก
여러분도 알다시피 코로나 팬데믹으로 인해서 어느 한순간에 제가 직업을 내려놓게 되었습니다.
เลย แต่พอนะ คะเกิดยุค โคโรนานะคะ ก็ชีวิตก็เปลี่ยน
마침 아는 지인으로 통해
ไปเลยค่ะ
애터미를 알게 되었고
แล้วฉันก็รู้จักอะโทมี่จากเอ่อคนที่รู้จักนะคะ
애터미의 시스템을 알게 되었습니다. 정말 애터미의 시스템을 통해서 균형 잡힌 삶을 깨닫게 되었습니다.
แล้วฉันก็เข้าร่วมระบบค่ะ แล้วฉันนะคะก็เริ่มรู้จักนะคะชีวิตที่
잘 살고 사랑하고 배우고 공헌하는 삶을 꼭 살도록 노력하겠습니다.
สมดุลจากการเข้าระบบค่ะ แล้วฉันก็จะพยายามอย่างเต็มที่
감사합니다.
감사합니다.
นะคะในการสร้างชีวิตให้เป็นชีวิตที่สมดุลให้
다음으로 우리 이선경 회원님, 애터미 시작한 지 한 달이 조금 안 되셨다고 하셨는데요.
ได้ค่ะ ค่ะเอ่อได้ยินว่า นะคะคุณเนี่ยได้เริ่ม
균형 잡힌 삶이라는 그 강의가 어떻게 또 와닿으셨는지 궁금합니다.
ธุรกิจเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะรู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากฟังการบรรยายคะ
아, 저는 그 박한길 회장님이신가요? 어디 계신가요? <laughs>
อ่าท่านประธานป้าคังกีอยู่ไหนคะ
아, 저는
เอ่อ
그 회장님의 강의를 듣고 제 삶에 잘 안 돌아가는 건 뭘까를 생각했는데
หลังจากที่ฉันฟังการบรรยายของท่านประธานนะคะ ฉันก็คิดนะคะว่าชีวิตของฉัน เนี่ยมันติดขัดตรงไหน
저는 사실 대기업의 본부장으로 퇴직을 하고 어, 교사인 아들과 파일럿인 딸을 두고 있는 엄마입니다.
จริงๆเนี่ยฉันก็เป็นผู้บริหารนะคะบริษัทใหญ่
아, 그리고 현재 강릉에서는 광고 간판 재료 도매상으로 운영하고 있어요.
เลยนะคะแล้วก็ ลาออกมานะคะแล้วก็ลูกนะคะก็เป็นอาจารย์ใน
어, 문제는 아, 제 삶에서
โรงเรียนนะคะ
여기 보면 오드리 헵번을 제가 이렇게 달고 나왔는데요. 헵번 같은 삶을 살고 싶은 거예요. 아, 그런데 우리 회장님께서 아, 애터미를 통해서 내가 헵번의 길을 좀 빨리 갈 수 있겠구나. 그것을 제가 오늘 경험하는 귀한 시간이었습니다. 감사합니다.
네, 감사합니다.
แต่ฉันก็รู้สึกนะคะฉันมี role model อยู่แล้วฉันก็รู้สึก
애터미를 통해서 오드리 헵번 같은 네, 인생을 꿈꾸시는 우리 이선경 회원님의 어떤 느낌 점이었습니다.
ว่า ฉันเนี่ยฟังการบรรยายของท่านประธานฉันก็รู้สึกว่าเนี่ยฉันจะทำความฝันแบบนั้น
그럼 저희가 오늘 이 자리에서
ให้เป็นจริงให้ได้นะคะ
어, 이제 만상불여 언상의 해지 않습니까? 자신의 목표를 한마디씩 외쳐주신다면 어떤 게 있을까요?
ค่ะก็เรามีคำขวัญของปีนี้นะคะก็คือคำพูดอยู่เหนือทุกสิ่งนะคะถ้าเกิดให้ปะ ประกาศเป้าหมายคนละหนึ่งประโยค
도전을 할 것이며 제 좌 우에
จะพูดว่าไงดีคะ
일명씩 sales master, auto sales master를 만들어내고 저희 스폰서와 파트너 분들께서는 저보다 능력이 많기 때문에 해외 비즈니스를 도전하여 우리도 월 일억이 되는 것을 일, 파트너들과 함께 나누는 그런 삶을 갖겠습니다. 이상입니다.
네, 감사합니다.
ค่ะฉันนะคะก็อยากจะเป็น
우리 이기환 다이아몬드 마스터님의 목표 궁금합니다.
Auto Sales Master นะคะแล้วก็เอ่อ
네,
partner ของฉันเนี่ยเก่งกว่าฉันหมดเลยนะคะฉันก็
저도 스폰서님들이 좋아할 만한 직급 목표를 들고 나왔습니다.
อยากจะตีตลาด global แล้วก็ จะสามารถสร้างรายได้ได้
네,
เดือนละหนึ่งล้านบาทค่ะ
올해 사월 달에 제 하위 파트너님들 모두 제가 팀장으로 승급시킬 거고요.
อ่าส่วน ฉันนะคะ
제가 또 생일이 구월이라서 저 자신한테 주는 선물로 구월 달에 제가
จะจะทำให้นะคะ partner ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยกลาย เป็น Diamond Master ให้หมดเลยนะคะ
샤론 로즈 마스터로 승급을 하겠습니다.
แล้วผมก็อยากจะขึ้นเป็น
그리고 내년에 구월에 또 스타 마스터 도전해서 성공하고요.
Sharon Master นะ คะ
향후 이 년마다 Royal Master, Crown Master, Imperial Master 도달하는 게 목표고요. 이천삼십이 년에 반드시 Imperial Master가 되도록 하겠습니다. 저의 하위 파트너님들이 모두 Imperial Master가 될 때까지 저 자신도 피땀 흘려서 같이 도와서 열심히 활동하도록 하겠습니다. 감사합니다.
어, 네, 감사합니다.
ค่ะก็ฉันนะคะอ่าผมนะคะมีเป้าหมายนะคะก็
다음으로는 이의진 세일즈 마스터님,
ทุกสองปีเนี่ยผมจะขึ้น
올해 한 해의 목표 한번 말씀해 주신다면?
ตำแหน่งตาม ลำดับนะคะแล้วก็ภายในปี สองพันสามสิบเนี่ยผมจะกลายเป็น Imperial Master แล้วก็จะทำให้ partner ทุกคน
이천이십오 년 일사년에는 지금 현재 저는
เป็น Imperial Master ให้ได้ค่ะ
오토 판매사에 도전하고 있는 중이며
แต่ตอนนี้นะคะฉันกำลัง challenge ที่จะ
직급 도전으로는 샤론 로즈 마스터가 꼭 될 것입니다.
เป็น Auto Sales Master อยู่ค่ะ และฉันก็จะกลายเป็น Sharon Rose Master ให้ได้ค่ะ
작년에 글로벌 사업에 있어서 여러 가지 경험을 통해서 올해도 글로벌 사업과 국내 파트너들과 함께 재심 합력하여서 본사와 저희 스폰서님들과 열심히 활동하여서 올해는 꼭 국장 샤론 마스터에 꼭 승급하겠습니다.
ค่ะฉันก็จะ
감사합니다.
네, 감사합니다.
ไปตีตลาดนะคะ global นะคะแล้วก็จะร่วมมือร่วมใจนะคะกับทีมแล้วก็ทาง
네, 마지막으로 이선경 회원님, 올해 목표가 있으신가요?
สำนักงานใหญ่
네, 저는 저의 말로 선언하고자 합니다.
นะคะแล้วก็จะเป็น Sharon Rose Master ภายในปีนี้ให้ได้ ค่ะ
여러분들 앞에 저를 이 자리에 초대한
ค่ะสำหรับฉันนะคะ
김혜경 총장님, 제가 십 년 전에 저한테 애터미를 전했을 때 제가 거절했어요. 그런데 제가 십 년 뒤에 임페리얼에 도전하겠습니다. 또 있어요. <laughs> 제가 직급은 잘 모르지만 제가 다음 달에 이 자리에서 제가 직대로 추천한 그분과 세일즈 마스터 맞나요? 아, 그것을 제가 성취하겠습니다. 이상입니다.
오, 네, 멋지십니다.
ค่ะฉันยังไม่รู้จักตำแหน่งอะไรดี เท่าไหร่นะคะแต่ว่าฉันขอประกาศตรงนี้เลยว่าเดือนหน้านะคะ
임페리얼과 세일즈 마스터의 목표를 이제 말씀하셨는데요. 처음과 끝을 굉장히 멋있게 말씀을 해주신 것 같습니다.
ฉันจะ ขึ้นตำแหน่งแรกให้ได้ค่ะ
저희 마지막으로 정말 우리가 애터미 하는 이유 중에 하나는 사랑하는 사람을 위해서 또 많은 목표 잡으셨을 텐데요. 내 가족 혹은
ค่ะก็อีกอย่างหนึ่งนะคะส่วนใหญ่เนี่ยคนมาทำธุรกิจ
초대자에게 하고 싶은 말을 짧게 한마디씩 들어보도록 하겠습니다.
อะโทมี่เนี่ยเพราะว่าเรามีคนที่เรารักอยู่ใช่ไหมคะขอ
네, 저의 좌우 파트너,
อ่าให้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นิดนึงค่ะ
언니, 동생, 또한 나의 친구 여러분, 우리 다 같이 힘을 합쳐서 정말 한 직급씩 요번에 가고 또한 우리가 Imperial Master 목표를 잡고 끝까지 끝까지 저는 파트너들이 Imperial Master 될 때까지 저는 붙들고 갈 것입니다. 다짐합니다. 아자 아자 화이팅!
ค่ะก็ partner นะคะทุกท่านเลยทั้ง
네, 감사합니다.
ซ้ายขวานะคะ
다음은 이기만 팀장님.
เรามาร่วมมือกันจับมือกันนะคะแล้วกลายเป็น
네, 앞서 말씀드렸다시피
Imperial Master กันทุกคนเลยนะสู้ๆ
팔 년 전에 이제 정말 모든 것을 잃고 저희 가족들이 전부 다 고생을 많이 했는데요.
สู้ๆค่ะ ค่ะจริงๆแล้วนะคะครอบครัวของผม
어, 저희 부친께서는 정말 심각한 스트레스로
เนี่ยก็ค่อนข้างลำบากมากๆเลยนะคะ
어, 급성 췌장암으로 갑자기 세상을 떠나셨습니다.
แล้วก็มีความเครียด มากๆแล้ว ก
그래서 이제 저희 어머님과 저희 누나가 둘이 남았어요.
็ ทำให้
그래서
นะอ่า
아,
คุณพ่อเนี่ยต้องเสียชีวิตไป
정말 다들
ก่อนนะคะจง
너무 고생 많이 했고 제가 애터미를 통해서
จนทำให้ผม
반드시 이 애터미를 통해서 디딤돌을 돼서
อ่าใช้ ชีวิตกับคุณแม่สอง คนนะคะ
반드시 저희 집안을 다시 일으키도록 하겠습니다.
ค่ะผมก็จะทำเต็มที่นะคะ
그리고 저희 누나들이 지금 유튜브로
เพื่อเหมือนพลิกนะคะ
여기를 이 방송을 보고 있는데요.
วิกฤตของ
저희 누나들이
ครอบครัวให้กลับมาดีกว่า เดิมค่ะ
정말로 저를 믿어주고 열심히 응원을 해주고 있습니다. 근데 정말 아무것도 안 하고 응원만 하고 있습니다. 그래서 누나들 이제 동생 믿고
ค่ะก็มีพี่สาวนะคะ
제발 이 좋은 애터미 사업
ให้กำลังใจผม อยู่นะคะซึ่งให้กำลังใจอย่างเดียว
같이 하자.
จริงๆนะคะไม่
저기 실례가 되지 않는다면 제가
ช่วยอย่างอื่นเลยนะคะแต่ยังไงก็จะสู้เต็มที่
회장님 버전으로 구호 한번 외쳐도 되겠습니까?
นะคะ
네, 네. I will make you imperial. Make you imperial.
I will make you imperial make imperial นะคะ
Make imperial. Make imperial. Make imperial.
네, 열정이 가득한 스피치 너무너무 감사드립니다.
โอ้โห แบบ passion
다음으로 이의진 세일즈 마스터님의 목표, 아예 가족에게 한 말씀 하신다면?
ล้นเหลือจริงๆนะคะ ไฟมาเลยค่ะทุกคน อ่าค่ะ ท่านต่อไปค่ะ
초창기에 저희 부모님은 애터미가 다단계라는 이유로 엄청나게 반대를 하셨습니다.
อยากจะพูดอะไรไหมคะ แต่จริงๆ พ่อแม่ฉันเนี่ยต่อ
근데 지금은 애터미 제품을 사용하시고 열렬하게 지원해 주시고 있고요.
ต้านมากเลยนะคะ เพราะว่า Atomy เนี่ยเป็น ธุรกิจขายตรง นะคะ
저희 바람은 저희 파트너 스폰서님들 또 저희 가족들 꼭 크루즈 여행을 가는 목표가 이루어졌습니다.
ค่ะความฝันนะคะฉันอยากให้นะคะครอบครัวแล้วก็
이루어질 것입니다.
partner ของฉันนี่ไปเที่ยวเรือ
Make Imperial!
cruise ด้วยกันหมด
감사합니다.
네, 감사합니다.
เลยค่ะ Make Imperial ค่ะ
마지막으로 이성경 회원님
สุดท้ายนะ คะ
가족들에게 한 말씀 부탁드립니다.
อ่าท่านสมาชิกคนสุดท้ายค่ะ
저는 남편이 둘이 있습니다.
ฉันมีสามีสองคนค่ะ
사모는 하기 싫고요. <laughs> 아, 제가 우리 박한길 회장님이 강의하실 때 너무 많은 눈물을 흘렸어요.
ตอนที่ฉันฟังการบรรยายของท่านประธานเนี่ยฉันน้ำตาไหลเลยนะคะ
저희 남편은 국어 선생님이었는데 고등학교 퇴직을 하고 나서 저한테 이렇게 말했어요. 사랑하는 사람이 있다. 그녀와 살고 싶다. 저는 저희 남편과 굉장히 인꼬 부부로 소문난 가정이었어요. 그래서 저의 충격은 이루 말할 수가 없었고 좌절이었습니다. 그러나 제가 어때요? 굉장히 매력적이잖아요.
<laughs> 박수!
ขอเสียงตบมือให้ฉันหน่อยนะคะฉันก็บอกว่าเนี่ยที่ผ่านมานะคะฉันก็
<laughs> 두 번째 남, 남편을 만났어요.
มีสามีคนที่สองนะคะเพราะยังไงคะดูแล้วก็ฉันก็เป็นคนมีเสน่ห์ใช่ไหมคะก็เลยมีสามีคนที่สองได้นะคะ
오늘 아침에 있었던 일을 말 씀드리고자 합니다. 저희 남 편이 저 한테 청혼 할 때 성 경아,
ตอนที่เขาขอฉันแต่งงานนะคะ
너 가 뭘 원하 니? 라고 했어요. 그래서 저는
เขาก็ถามฉันนะคะว่าฉันต้องการอะไร
평 생 직장 생활을 했기 때문에 저는 돈 안 벌고 싶어요.
เพราะว่าฉันเนี่ยหาเงินมาทั้งชีวิตนะคะฉันก็เลยบอกว่าฉันเนี่ยอยากจะอยู่เฉยๆไม่อยากหาเงินแล้วค่ะ
수영 장 다니 고 싶어 요. 내 일 하고 싶어요. 공부하고 싶어 요. 제가 재작년에 사 년제 대학에 뷰티 디자인 학과를 졸업했습니다. 여기서도 박수. <laughs>
ค่ะปีที่แล้วเนี่ยฉันเพิ่งจบนะคะเอ่อเอกดีไซน์มานะคะจากอมอ่ามหาวิทยาลัยด้วยค่ะเหนื่อยมากค่ะ
저희 남 편이 지금 하시 는 일 은 굉 장히 굉 장히 힘든 일 을 합니다. 여러분들 혹시 아시나요? 용접이라는 거 아시나요? 뜨거운 불 앞에서 구조물을 제작하는 일을 하시는데요.
จริงๆสามีฉันเนี่ยทำงานค่อนข้างเหนื่อยนะคะคือทำงานกับไฟร้อนๆนะคะ
퇴근을 하 면 작 업화를 벗으면 연 기가 나요. 하루 종일 서 있어서.
คือเข้ามาแล้วรู้สึกร้อนเลยอะค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยทำงานทั้งวันค่ะ
제가 너무 나 가슴이 아팠 어요. 근데 저희 남편의 능력이 있어 서
พอฉันเห็นเขาเนี่ยฉันก็รู้สึกปวดใจมากจริงๆว่ามันหาเงินได้ดีนะคะ
현재 는 돈을 잘 벌지만 제가 이 제 올 해 환갑이거든요. 저희 남편 세 살 차이인데 칠십 살 이후에 제가 모든 것을 책임질 수 있다면 어떨까라는 생각이 들었고
ฉันก็เลยคิดว่าเนี่ยถ้าเกิดฉันน่ะสามารถหาเงินแล้วก็รับผิดชอบถึงชีวิตเขาได้เนี่ยมันจะดีขนาดไหนเพราะฉันไม่อยากให้เขาทำงานอย่างลำบากแล้วค่ะ
또 하 나 저를 추천 한 김 혜공 총 장님 과 저희 남 편과 식사 를 하면 서 이런 말을 했어요. 일 년에 이억 이상을 번다라고 하면 저희 남편이 할만하지. 일 못하게 했던 사람이거든요. 그러던 남편이 제가 강원도 강릉에 산다고 그랬잖아요. 일 찍 일어났 는데
ค่ะอย่างที่ฉันบอกนะคะฉันอยู่ที่คังหนึ่งนะคะที่คังวอนโดค่ะ
늦을까 봐 저를 케어 하느 라고 저를 에스코트 해줘서 제가 저희 본부장님 차를 타고 왔습니다. 저는 저희 새 남편을 위해서 십 년 뒤에 제가 이억 이상의 소득을 갖는 사람이 될 수 있을까요? 없을까요? 저는 반드시 반드시 반드시
ฉันนะคะมีเป้าหมายก็คือ
해 내겠습니 다.
ฉันจะหาเงินได้เดือนละสามล้านนะคะเพราะว่าใครจะไปรู้ล่ะคะอีก
제 이름은 이성경 이었습니다. 기억해 주십시오.
네, 감사합 니 다.
สิบปีข้างหน้าฉันอาจจะมีสามีคนที่สามก็ได้นะคะคิดว่าฉันทำได้ไหมคะ
무대에서 용기 있게 목표를 발표해 주신 네 분께는 화이팅 기고를 드리도 록 하겠습니 다.
ใช่ค่ะฉันทำได้แน่นอนค่ะ
목 표 이루 시라고 다시 한번 큰 박수 부탁드 립니 다.
ค่ะก็ขอเสียงตบมือนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกเป้าหมายของทั้งสี่ท่านด้วยค่ะ
안녕하세요. 구 리 방가방 가에 소속되어 있는 애터미의 디바 크라운 마스터 신정 임입니 다.
สวัสดีค่ะ ฉันนะคะอะโทมี่ดีว่าค่ะ Crown Master ชินจองอิมค่ะ
언제 어디서나 제 얘기엔 가족이 빠지지 않습니다.
เรื่องราวของฉันนะคะ
애터미를 하며 가족 때문 에 웃 고 웃었기 때문 이죠.
สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือครอบครัวค่ะ
한때는 가족이란 거센 바람이 돛을 찢으려 했 지만
เพราะว่าครอบครัวนะคะก็เคยเป็นลมที่
이제는 그 바람 이 돛을 밀어 배를 나아가게 한 저의 이야기
ต้านฉันค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยกลับมาเป็นลมที่เหมือนเป็นแรงขับเคลื่อนให้เรือของฉันเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้ค่ะฉันก็อยากจะแบ่งปันเรื่องราวนี้ให้กับทุกคนได้ฟังค่ะ
여러 분과 함께 나누고 싶습니다.
과외를 과감히 그만두고 시작한 애터미.
ค่ะก็อะโทมี่นะคะก็เราฉันนะคะตัดสินใจลาออกจากงานพิเศษแล้วก็มาทำอะโทมี่นะคะแต่สามีของฉันเนี่ยต่อต้านอย่างหนักเลยค่ะ
그런데 남편이 제 선택을 결사반대하고 나섰습니다. 심지어 제가 데려온 파트너에게
แล้ว
애터미를 그만두라고 귀띔할 정도였죠.
หนักขนาดที่ไปเตือน partner ที่ฉันแนะนำมาบอกว่าอย่าไปทำเลยโทมี่
저희 저 형님한테 전화했어요. 형님 때문에 나 이나, 이, 이혼하게 생겼다. 왜 다단계를
เนี่ยผมเนี่ยโทรไป
집사람한테 전화가지고
บอกครอบครัวเลยนะว่า
집을 이혼으로 만들어 놨느냐.
ดูท่าทางแล้วจะได้หย่าแน่นอนเลยเพราะว่าไม่อยากจะให้ทำขาย ตรงค่ะ
어, 진짜로 저 죽이려고 하는 것 같았었어요, 눈빛이.
ตอนนั้นเนี่ยรู้สึก เหมือนสามีจะฆ่าฉันเลยนะคะ
그래서 제가 너무 무서워서 이 주간 도망가가지고 찜질방에 있을 적도 있었거든요.
ตอนนั้นนะฉันกลัวมากเลยนะคะก็ เลยไปนอนที่ซาวน่าค่ะ
하지만 제가 포기하지 않자
สองอาทิตย์ด้วยกันค่ะ
남편도 조금씩 마음을 열기 시작했고
แต่ว่าฉันเนี่ยไม่ยอมแพ้ค่ะจนฉันเนี่ยก็เริ่มเปิดใจค่ะ
애터미를 알아보자는 생각을 가졌고 박한길 회장님 말씀의 비전을 본 남편.
หลังจากเอ่อ
그 후로 하던 횟집을 접고
สามีนะคะ ฟังการบรรยายของ
저와 같은 길을 걷게 됐죠.
ท่านประธานก็เริ่มนะคะเห็นวิสัยทัศน์ในโทมี่ค่ะ
안녕하세요.
สวัสดีค่ะ
드디어 우리가 만났구만.
โอ้ยแบบนี้ได้เจอกันทุกคนเลยนะเนี่ย
진짜 오래간만에 만났지.
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะทุกคน
아유, 서방이 최고야.
남편은 우리 센터의 분위기 메이커죠.
ค่ะสามีของฉันนะคะเป็นคนที่เหมือนสร้างบรรยากาศในศูนย์ค่ะ
근데 오늘 가족 세미나가 있는데 어떻게 진행하실 거야?
아, 우리 그때 홍 단장님한테 환영사
ค่ะเรามีสัมมนาครอบครัวเนาะเราจะจัดกันยังไงดีนะคะ
했잖아요. 홍 단장님 그래도
ก็เราบอกให้คุณคราวฮงเนี่ยเป็นคนพูดกล่าวต้อนรับใช่ไหมล่ะ
환영사보다는 비전이 좀 더 나을 것 같은데.
나는 서 있는 게 비전 아니야?
저희 남편은 그냥 센터를 좀 많이 지켜주는 아버지 같은 느낌?
สามีของฉันนะคะก็
든든한
เป็น feeling เหมือนพ่อนะคะเป็นคนที่คอยดูแลศูนย์การเรียนรู้ให้
선장 같은 느낌? 저희 딸은 이제 센터장으로서의 역할을 좀 많이 하는 편이고요.
ค่ะ
저는 저희 남편과 딸이 그 역할을 잘해주고 있기 때문에
ส่วนลูกสาว ของฉันนะคะก็ ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าศูนย์ค่ะ
저희 센터보다는 산하의 센터나 해외를 주로 다니고 있습니다. 가족 사업을 하다 보니까
ส่วนฉันนะคะแทนที่จะ
제 시간이 세 배 이상 느는 거나 마찬가지예요.
คอย คุมศูนย์นะคะฉันก็จะเอ่อคอยไปจัดสัมมนาที่ต่างประเทศซะมากกว่าค่ะ
이게 가족 사업의 장점이죠.
우리 방가방가 센터의 책임자는 바로 저희 딸입니다.
ก็แบ่ง หน้าที่กัน ค่ะคนที่รับผิดชอบเรื่องศูนย์การเรียนรู้เนี่ยก็จะเป็นลูกสาวของฉันเองค่ะ
보고 배운 게 있어서인지 잘해내고 있는 것 같아 마음이 놓이는데요.
ค่ะไม่รู้ว่าเขาอาจจะเรียนรู้จากฉันนะคะแต่ว่าแบบพอดูแล้วเขาทำได้ดีม
그런 딸에게 저희 부부가 해줄 건 딱 하나.
ากๆเลยค่ะ ลูกสาวของฉันนะคะ
딸이 센터를 잘 꾸려가고 파트너들도 힘이 나게 돕는 거겠죠.
ค่ะลูกสาวฉันก็ คอยดูแลศูนย์แล้วก็
같은 일을 하고 있으면서도 각자 맡은 역할을 충실히 해주는 고마운 식구들.
ให้กำลัง ใจกับ partner ในศูนย์นะคะ
가족이라는 이 든든한 뿌리 덕에 작은 나무였던 저는 하늘 높이 뻗은 큰 나무가 될 수 있었습니다.
ค่ะด้วยครอบครัวนะคะจากที่ฉันเคยเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆนะคะ
사실은
ตอนนี้ก็ได้
파트너 한 분이 생기는 것보다 내 가족 한 사람이 나와서 사업자가 되는 게 열 배, 백 배의 이득이 될 수가
เติบโตเป็นต้นไม้ที่ ใหญ่และมีพลังมากๆ เลยค่ะ
이렇게 반대했던 사람이 제대로 알아가지고 하고 있어요라고
คือการที่ทำให้ครอบครัวสมาชิกในครอบครัวเนี่ยกลายเป็นนักธุรกิจเนี่ยมัน
본인 입으로 말하기 때문에 제가 말하는 것보다
มัน เหมือนทรงพลังมากๆเลยนะคะมันได้ ผลลัพธ์ที่
사람들에게 훨씬 더 설득력이 있는 것 같습니다.
ดีหลายเท่าเลยค่ะ
저희가 그걸 느꼈기 때문에 특별히 더 가족 세미나에 집중하는 것 같습니다.
저를 보면 항상 따라가는 수식어, 애터미를 반대했다.
คือถ้าเกิด
아내를 못 살게 굴었다.
คนเห็นผมเนี่ยเขาจะมีคำที่ติดตัวผมมาเลยนะคะก็คือคนที่เคยต่อต้านอะโทมี่แบบรุนแรงเลยนะคะ
제가 반대했던 그 사실, 그런 것이 꾸며낸 게 아니기 때문에 제 얘기를 듣고 어, 생각을 좀 많이 바꾸는 거를 좀 보게 되죠.
ทำให้คนที่ฟังเรื่องราวของผม แล้วเปลี่ยนความคิดเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะว่าอะ
애터미는 좋은 회사다.
가족과
โทมี่เนี่ยเป็นบริษัทที่ดีค่ะ
같은 일을 한다는 건 장점이 많습니다.
การทำงานร่วมกับครอบครัวเนี่ยมี
내 어깨에 짐을 나눌 수 있어서 가벼워지고,
ข้อดีหลายข้อเลยนะคะ เพราะว่าสามารถแบ่งอ่าแบ่งเบา ภาระได้ค่ะ
그래서 앞으로 나가는 발걸음이 더 힘차지죠.
แล้วยิ่งทำนะคะให้การเดินหน้าต่อไป เข้าเอ่อในเส้นทาง
지치고 힘들 때 여러분도
แห่งความ สำเร็จเนี่ยยิ่งเร็วขึ้นค่ะ
저처럼 가족을 내 편으로 만들어 저와 함께 노아의 방주에 올라타 보면 어떨까요?
อยากจะให้ทุกคนนะคะมาขึ้นเรือโนอาห์ร่วมไปกับฉันค่ะ
네, 사랑하는 사람, 사랑하는 가족을 위해서 애터미 사업을 결심하는 분들 많으실 텐데요. 사업 초기에 가족의 지지가 없었지만 지금은 누구보다 행복하게
ค่ะก็มีหลายคนนะคะที่ตัดสินใจทำธุรกิจอะโทมี่เพราะว่าอยากจะ ทำเพื่อคนที่
가족들과 사업을 진행하고 계신 이야기가 많은 분들께 힘이 되시기를 바라겠습니다.
เรารักใช่ไหมคะ ค่ะก็หวังว่านะคะเอ่อวิดีโอเมื่อกี้นะคะ
네,
จะเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจทำธุรกิจอยู่นะคะ
보이지 않는 것을 실제로 만들어내는 믿음, 그 믿음으로 이 무대에 오르신 분들을 만나볼 시간입니다.
네, 맞습니다.